สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม มาคลิปนี้พา พี ซี สองร้อยมากินงานสร้างอีกแล้วครับ บ่เป็นงานหมูเลยครับเนี่ย ยากอยู่เด้ครับ อันนี้เป็นงานขุดตอนะครับ ตอบักขาม ที่ยากไปก็นั่นก็คือมันติดกำแพงครับ ถ้าขุดออกธรรมดาก็ เอ่อถือว่าก็บ่ได้ยากนะครับสำหรับงานขุดตอ ขั้นฟ้าก็เอาไป อ่าตักดินนะครับ นี่พ่อเราไงผมมาเฮ็ดงานชั่วโมง เนี่ยหากบักขามหากมันใหญ่นะครับเนี่ย หากใหญ่แล้วมันตีวงออกไปกว้างนะครับ เดี๋ยวผมไปขุดรอบๆครับย้ายรถเขามาเฮ็ดงานในหมู่บ้านครับ อันนี้เพิ่นก็ จะถมที่นะครับถมที่ปลูกบ้านนะครับ ถ้าแกก็มารับงานไว้สองต่อครับ แต่ว่าผมว่ายังหน่อยๆนี่ก็ ต้องกระทบกระเทือนถึงกำแพงนะครับ เพราะว่าแผลเก่าเนี่ยกำแพงก็ร้าวไปแล้วครับ ช่องหนึ่ง นะครับ ต่อไม้ก็บ่แม่นต่อน้อยๆครับต่อใหญ่หลายร้อยปีด้วยครับเนี่ย นี่ครับเฮ็ดก็ระวังเอาให้มันเสียหายหน่อยที่สุดนะครับ ผมคิดว่า กำแพงสองสามช่องต่อหน้าเนี่ย บ่อยู่ดอกครับ <laughs> โอ้ดินดีขนาดครับผม นะครับ ต่อหนึ่งเพิ่นสุมแล้วนะครับ แต่ว่ามัน มันบ่ใหม่นะครับแล้วเพิ่นก็ ใจฮ้อนนะครับ อยากถมที่ปลูกบ้านเร็วๆครับ เอา เป็นนั้นว่าขุดออกเอาก็ได้นะครับผม อ่าเพิ่นถือตามความเชื่อนะครับบ่อยากปลูกเฮี้ยนความต่อนะครับถมต่อ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องได้เอาแมคโครมาขุดออกครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งหน้างานนี่ไปพร้อมๆกันครับ มันสิเป็นจั่งใด สิรอดหรือสิร่วงครับ สำหรับต่อบักขาม เป็นไม้ที่หากหลายนะครับหากหลายแล้วก็หากออกเงาตีวงกว้างนะครับ แม่นแท้ต้นใหญ่ๆ เหนียวครับหาก ติดติดกำแพงนี่ก็มีท่อน้ำประปาอีกด้วยครับผม นั่นครับต้นมันขอนมันที่เพิ่นปาดออกนะครับ แล้วเราค่อยๆเอาเขียวจิ้มหากมันแตกมันขาดนะครับทางงัดออกกำแพงพังเลยเด้เนี่ย ขุดลงเรือกับบ่ได้เด้ครับเนี่ย กำแพงเสียหายนี่ก็ ช่องละประมาณพันกว่าบาทครับ ก่อฉาบ พร้อมทาสี <laughs> ครับประมาณพันแปดครับช่องหนึ่ง แต่ว่าผมคุยกับเจ้าของที่เพิ่นไว้แล้วล่ะครับว่าถ้ามันอ่า มันพังหรือมันเสียหายมานี่ ดูแลเอาได้สันดอกเพราะว่าเราต้องคุยกันให้ตกแตกก่อนนะครับถ้าพังมาเดี๋ยวมันอีกเขาเนื้อให้ของนะครับ เพราะว่าหน้างานมัน อัตคัดแห้งครับ ก็ยังดีครับที่ รถแมคโครรถอันนี้มันมีมุมลงมุมหยังนะครับ เดี๋ยวเราเอาต่อนั่นออกก่อนก็ได้ มีสองต่อครับ สองต้นคู่กัน ต้นก็มีแต่ต้นบิ๊กๆครับบัดนี้ ครับบ่รู้ว่าเฒ่าแก่เพิ่นเหมาหลายปานใดครับอยู่นี่ น่าจะบ่เป็นงานชั่วโมงหรอกครับน่าจะเป็นงานเหมา เปิดกระจกเฮ็ดงานครับ เอาลองเบิ่งครับ โอ้เสียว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  เอาคนหามันออกอีกเล็กน้อยครับ ส่งสิออกอยู่ครับเมื่อกี้มันเป็นติ่งงึกงักอยู่ เอาขุดหากออกอีกจักหน่อยครับ ตัวนะครับหาก คันบ่มีกำแพงขุดอ้อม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 เฮางัดขึ้นมันก็ออกนะครับ งานขุดตอไม้ ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้วนะครับสำหรับแมคโครสองร้อยมาเฮ็ด งานขุดต่อนะมันก็บ่มีต้นนี้ยังใหญ่เกินมันดอกครับ ขึ้นอยู่ฮะ ออก เอา เอาขุดมุมนี่ลง ครับ โอ้ไม่ยังเกิดความสามารถแมคโครสองร้อยหรอครับ อย่าง เดี๋ยวลองขุดฟังนี่ลงลึกๆเบิ่งครับ ขุดลงไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะออก คอยจิ้มหากันไปเรื่อยครับ มันติดมุมพุ่นนะครับ ผมว่าอยากไปต่อยบันไดหน้าฟังนั่น เอา ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ต่อน้อยนี่ออกได้ก็เลี้ยต่อใหญ่ครับบานนะ อู้ นี่ก็อยากให้พี่น้องรับชมเบิ่งครับสำหรับหนางานโหดๆถ้าหนางาน บ่โหดธรรมดานี่ก็ บ่ใช่ปัญหาครับขุดอ้อมๆอ้อมๆมันเท่ากันงัด แงะๆแป๊บเดียวมันก็ออกแล้วนะครับผม อ่ะโอเคครับออกแล้ว เดี๋ยวปิดแมสก่อนไง ฝุ่นหลายครับ ภูมิแพ้ครับภูมิแพ้ ออกแล้วครับ เดี๋ยวต่อใหญ่ครับบัดนะ เดี๋ยวไปไปมุมนั่นครับ ให้เพื่อนมาจัดการทำความสะอาดเอา เนี่ยบ่เกินความสามารถ พี ซี สองร้อยเฮาดอกครับผม เดี๋ยวมาลุ้นระทึกไปพร้อมๆกันครับต่อยใหญ่เนี่ย <laughs> สิเป็นยังไง สิรอดหรือสิร่วงครับ นี่ครับตาที่เราเป็นนายนานะครับเราก็มาเฝ้า ไอ้ได้พาผมไปม้างป่าอีกม้างป่าให้ลงดินนะครับ โอ้ต่อนี่ไหม ตายตายตายออกวันอ๋อเนาะ กำแพงมันเหล่าไปถ่าด้วยครับสาเหตุที่มันเหล่าก็เพราะว่าหากไม้มันไปดันกำแพงนะครับนะต่อหน้านะ บ่รู้ว่าสิเหลียวเห็นบ่ครับผ่านกล้องนะ มันงัดบ่ออกเราก็อย่าไปคุ้มงัดนะครับเดี๋ยวขุดไปเรื่อย เดี๋ยวพวกสายเฮาลีกเดี๋ยวพวก นั่นมันสิแตกนะครับ แม่นแท้รถเก่าๆมาเล่นกับต่อไม้ว่าท่านโดนครับสายแตก <laughs> ถ้าตักดินซื่อๆยังตักยากครับเพราะดินแข็งๆอันนี้มางัดต่อนะครับระวังเอา นะครับถ้างัดบ่ขึ้นก็อย่าไปคุ้มครับ ถ้าต่อยาวมันก็ออกง่ายอยู่นะครับเพราะว่าจังหวะแรงงัดนี่มันเฮางัดสูงๆงัดปลายมันเอานะครับ อันนี้ต่อเพิ่นตัดเตียนตัดสั่นเลยนะครับ ค่อยๆจิ้มค่อยๆงัดไปครับ บวกเฮาขุดลงเป็นคือสั่งก็ได้ครับ <laughs> ถ้ามันค่อยถมเอาครับ ตักดินทางนานี่ออกก่อนครับผม ขุดทางข้างออกสองฝั่งแล้ว เหลือทางหน้าครับ ถ้าทางหน้าบ่ออกอีกอะ ขุดลงไปเรื่อยครับ <laughs> ก็ฝั่งอุ่นมันขุดบ่ได้ครับ เดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ นี่เป็นยังไง ที่โหดมันห้าส่ำใดครับ หน้างานแบบนี้ก็บ่ได้มีดูครับ โดนๆเทื่อ ถ้ากำแพงแตกนี่ก็ เวอกันแล้วผม แต่ว่าเจ้าของที่เพิ่นก็สิรับผิดชอบเอานะครับเป็นกำแพงโรงเรียนนะครับ จังได้ก็บ่รอดครับเพราะว่ามันแห้งไว้ท่าเลยครับ แล้วผมก็เฮ็ดแบบ ให้มันเสียหายหน่อยที่สุด <laughs> นะครับ ถ้าบ่ออกรถเราก็ไปยืนมุมพุ่นครับ ยืนมุมพุ่นงัดขึ้นไหมครับ มุมทางดากเทเลอร์ เพราะว่าเรามางัดไล่นี่หากมันไปทางพุ่นครับมันก็สิขึ้นยาก ไม่ ไม่ยับเทเลอร์ไอ้ไอ้แน่ไอ้รถไปยืนมุมนั้น
เอาอันนั้นน่ะยับอีก
ครับ ครับ แล้วการยืนของแมคโครนี่ก็สำคัญนะครับถ้าเราสิงัดทางหน้าเนี่ยเราก็เอาแท็กมันไปไล่นี่แหละครับคันเราสิงัดตัวหน้าก็แท็กไปไล่นี่นะ ว่ารถเรามันสิมีแรงงัดมหาศาลครับ ถ้าเรายืนไล่ทางรถเรานี่สิกระดกซื่อๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไล่เบิ่ง เนี่ย งัดไล่นี่เห็นบ่ค่อยแห้งปานใดครับ เพราะว่ารถเฮามันสิกระดก แต่ว่าผมบ่อยากเลี้ยวดูครับ <laughs> เดี๋ยวโซ่มันหลุดออก เพราะว่ารถคันนี้มันโซ่หลุดหลายเทื่อแล้วครับ ใส่ก็บ่ยากหรอกครับแต่ว่า พื้นที่ตรงนี้มันจำกัดนะครับ เอาเอาละครับ เดี๋ยวจกดินข้างล่างออกก่อนครับ อ่ะ สิรอดหรือสิล่วงครับ เอา เป็นไง โอ้ โอ้โห โอ้ยเสียวๆครับ เอาเป็นไง โอ้โห ว้าว แม่ สุดยอดรอดไปได้ครับ ปาด ลุ้นระทึกเลยครับตอบง่ายได้ครับเนี่ย ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นเลยนะครับต้นมะขามต้นนี้เพิ่นเพิ่งมาตัดวังเดือนที่แล้วนี่แหละครับผมเพิ่นจะปลูกบ้านนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาตักขึ้นมาไว้ ปาดตำรวจแมคโครนี่ยกบ่ขึ้นครับ ตักขึ้นบ่ล่ะ เห็นไหมรถแมคโครยกกระดกครับ ต่อใหญ่แห้ง ครับ โอ้ ไป แล้วตักอีกบาทนี่ก็น่าจะได้ครับ เอา โอ้มัน กระจอกกระจอกได้ครับเนี่ย โอ้ อ่ะ ปืด ตอนนี้ก็ใหญ่โพดอ่ะ ภารกิจสุดท้ายครับบ้านเนี่ย ขวดดินถมครับบ่มีหยังหลาย จนเห็นคานกำแพงครับ <laughs> ดีไปยังครับมันบ่ออกน้ำกันนะ โอ้ย นี่ครับ โอเคผ่านครับ เจ้าของที่บ่ได้เสียเงินเฮ็ดกำแพงให้โรงเรียนใหม่ <laughs> ถือว่า โอเคครับ บ่รู้ว่าเพิ่นเหมากันจักพันนะ อันน่าจะประมาณ สองสามพันนี่แหละครับ สองต่อ เพราะว่ามันก็บ่อยู่ใกล้ลานครับ ออกจากลานมาก็ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ เข้าหมู่บ้าน นะ แล้วก็ถมขึ้นไปครับบัดนี้ นี่ครับ คันนี้ก็บ่จวดจัดปานใดครับ แต่ว่าแห้งครับ เดี๋ยวเราเอาไปอัด นั่นไว้ครับ อัดกำแพงไว้ เพราะว่ามันเห็นคานแล้ว ฝนตกมาอาจจะพังได้ครับ นี่ครับ แล้วเราเอาไปอัดข้างกำแพงไว้ นี่ครับ เคลียร์ใส่ อ่า โอเค แล้วเพิ่นก็ว่าจะเอาดินลงนะครับ อยู่นี่ก็สิประมาณสิบรถ ยี่สิบรถนะครับ พื้นที่บ่ถึงงานครับ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตารางวา นะครับ ติดถนนทางดำเลย อามมันออกซ่าครับ มันบ่มีแห้งครับผม บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังรถคันนี้ก็ได้
I'm walking alone, the streets are empty.